ครับมาอีกแล้วครับกับพ่อใหญ่มักไทย ก็มาถ่ายหน้างานให้เบิ่งคือเก่าล่ะครับ ตอนนี้กำลังขนแบบขึ้นไป นี่ครับขนขึ้นไปชั้นสอง เอาไปพักไว้หั่นก่อน ขนขึ้นไปเบิดแล้วหลังจากนั้นก็สิขนขึ้นไปชั้นสามพู้นครับ ตรงที่ผูกเหล็กไว้พู้นละ โอ้ขึ้นไปเทิงๆพู้นชั้นสามพู้นชั้นรับหลังคา มาเอฟอัปเดตหน้างานให้เบิ่งซุมื้อครับ อืม ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปมันสูงครับเฮ็ดยาก อู้ขึ้นไปสูงๆพู้น ตอนมองขึ้นไปตารางก็มันก็บ่สูงปานใดล่ะ ขึ้นไปข้างบนเหลียวลงมาบาดนี้สูงเป็นสูง ลมแรงพร้อม มื้อวานนี่ฟ้าครึ้มเบิดมื้อมื้อวานนี่ อากาศดีคักมื้อนี้ฟ้าแจ้งออกแล้ว ฟ้าแจ้งออกก็ บ่ร้อนดอกครับมื้อนี้ยังอากาศเย็นอยู่ อากาศเย็นสบายดีอยู่ ก็มาอัปเดตหน้างานให้เบิ่งซุมื้อครับ ครับกำลังเอาแบบแผ่นนี้มันแบบแผ่นสองเมตร สองเมตรก็หนักส่ำนี้ละสามเมตรสิหนักส่ำใด โอ้จะค่อยขนกันไปข้างบนพุ่น เอาเป็นกำลังใจให้ช่างครับ ช่วงนี้ผมเฮ็ดบ่ได้ละผม ก็ได้แต่มานั่งเว้านั่งถ่ายอยู่นี่ละ ปวดเอวพี่น้องเอ้ยเอวลั่น เทชั้นสามแล้วก็สิโล่งใจละบาดนี้เฮ็ดชั้นนั้นแล้ว ขึ้นไปชั้นนั้นแล้วเทเรียบร้อยก็จั่งสิโล่งใจ เดี๋ยวนี้ก็บ่ทันได้โล่งใจปานใดเอาแบบขึ้นบ่ทันเบิดอยู่ พู้นขึ้นไปเทิงเทิงเทิงมันยังสูงครับ เดี๋ยวขึ้นไปแบบนี้คือจั่งบ่สูงนี่ล่ะ เทื่อขึ้นไปฮอดแล้วสูงเป็นสูง เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อพ่อช่างเอ้ย ลูกพี่เฮ็ดนำบ่ได้ดอกปวดเอว มาถ่ายอัปเดตหน้างานให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันซุมื้อนะครับ เอาขนแบบขึ้นไป ชีวิตช่างมันก็ลำบากแบบนี้ล่ะ หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของครอบครัว สู้กันกันไปครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้ล่ะคลิปหน้าสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกคือเก่านั่นล่ะ ขอบคุณหลายๆครับที่รับชม